สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวยึดกล้อง โกโปร อีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันจะห้อยคอนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปด บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมครับโค้ดส่งฟรีก็มีก็ไม่ได้เสียค่าส่ง จริงก็หาไม่ น่าจะมีถูกกว่านี้นะ แต่ผมหาเจอแค่นี้ก็เลยลองสั่งมานะครับ อ่าก็อุปกรณ์ก็มันจะมีประมาณตัวนี้นะครับ แล้วก็ยึดมันสามารถยึดมือถือได้ด้วยนะครับอ่ามันจะมี stand ที่ยึดมือถือ แต่ผมก็ไม่กล้ายึดกับมือถือเท่าไหร่กลัวร่วงนะครับ อ่าแล้วก็มายึดกับ โกโปร ก็จะมีประมาณนี้นะเวลามามันก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับอ่าถ้าเรายึดมือถือเนี่ย เราก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ มือถือ อ่าแต่ที่ผมบอกครับผมเอามาใช้กับ โกโปร นะครับผมตัวนี้ผมก็เลยไม่ได้ใช้ อ่าใช้กับ โกโปร นะครับ ก็ใช้กับเคสมันนะครับ เคสที่มันมีอยู่แล้วก็ใส่เข้าไป แต่เนื่องจากอ่าไอ้ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวเกลียว แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ผมแนะนำให้ไปหาตัวที่ยาวๆมาใส่นะ เพราะว่าพวกนี้เวลามันสั้นแล้วเวลามือเราบิดมันจะลำบาก นะครับอ่า ผมจำแต่จริงก็จำไม่ได้ผมผมมี action cam หลายตัวนะครับ ทิ้งไปบ้างพังไปบ้างอะไรก็มีนะครับ มันก็จะมี accessory พวกนี้อยู่มันก็ใช้ใช้กันได้ครับ นะครับ ไปหาเอานี้มันจะดีกว่าเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยข้อเสียคือมันมันสั้นไปหน่อย แล้วเราเวลาเราหมุนเนี่ยมันลำบากผมก็ไปเอาไอ้ตัวที่มันยาวๆหน่อยมันก็จะมาลักษณะนี้นะครับ ก็จะทรงนี้แล้วเราก็เอามาแขวนคอนะครับ มันก็จะแขวนออกมาลักษณะนี้นะครับอ่า อยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่าไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องที่มันกลับหัวนะครับ ที่มันกลับหัวเพราะว่า เวลาเราถ่ายวิดีโอมาเนี่ย มันจะกลับให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไร อ่านะครับตัว โกโปร จะกลับให้อัตโนมัติแต่ถ้ารุ่นอื่นต้องไปเช็คนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็เหลือแค่ โกโปร กับ นาโนเทคนะครับ แต่ยังไม่ไอ้นาโนเทคยังไม่ได้ test นะครับ เมื่อกี้ผมไป test โกโปร แล้วก็โอเคนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ภาพก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเราจะดูเราจะมีตัวอย่างคลิปให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หลังจากดูตัวอย่างคลิปแล้วผมว่าก็น่าจะโอเคนะครับ ข้อเสียก็คือมันค่อนข้าง อ่า ค่อนข้างอึดอัดเหมือนกันนะ อ่าเพราะว่าบางทีมันก็จะรัดคอนิดๆนะครับ รัดคอนิดๆนะครับ อย่างนี้นะครับอ่ามันก็จะรัดคอแบบ มันก็ไม่ได้ถึงรัดนะครับ แต่มันก็มันก็อึดอัดนิดๆนะ นะครับ แล้วก็มันก็แข็งๆไม่รู้ว่านานจะถูถูคอหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเทียบกับไอตัวคาดอกผมเคยใช้ตัวคาดอก มันก็แน่นเกินไปผมตัวเป็นคนตัวใหญ่นะครับเป็นคนอ้วนนะครับอ่ามันตัวใหญ่ อ่านะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ ตัวนี้ถ้าใครได้ถูกกว่านี้ก็มาแนะนำกันได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ